ดูดวงแล้วต้องเสริมดวงด้วยนะคะ ตรงเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะคะ การดูดวงก็ดีเหมือนกันนะคะ ใช้ศาสตร์พยากรณ์ในการที่ เหมือนกับเราเป็นเข็มทิศชีวิตเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็นไกด์นะคะ ให้กับชีวิตเราจะได้คอยระวังนะคะ คอยระวังสิ่งต่างๆนานา เราใช้ชีวิตเหมือนคนตาบอดเนาะ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างโดยเฉพาะเรื่องกรรมนะคะ การส่งผลของกรรมเป็นอะไรที่มันถ้าเราไม่ได้มีอภิญญาค่ะนะคะ มันคำนวณยากขนาดพระโมคคัลลานะท่านมีอภิญญานะคะ แม้ท่านคำนวณได้นะคะ แต่กรรมนะคะ ขึ้นชื่อว่ากรรมนะคะ จะเหาะไปไหน จะหนีไปไหนนะคะ ก็หนีกรรมไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันสำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวนะคะ การที่เราไปดูดวงมาเนี่ย มันก็ช่วยเราในระดับหนึ่งนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ จิตของเราเนี่ยต้องมั่นคงนะคะ ดูดวงแล้วจะต้องเหมือนกับมุมานะเนาะ ในการที่จะต้องเพียรพยายามมากขึ้น เจริญสติให้มากขึ้นนะคะเพราะนะคะ ต่อให้เรารู้เหตุการณ์นะคะ ว่าแบบมันอาจจะมีอย่างนี้อย่างนี้นะ เกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ถ้าจิตเราอ่อนแอนะคะ จิตเราอ่อนไหว เรากลัวตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ กลัวตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงตอนนั้นเลยนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห ไม่ได้นะคะ อย่างนี้จิตแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องสร้างจิตที่เข้มแข็งว่าเฮ้ยดีนะ โชคดีนะที่เรารู้ก่อน เราจะได้ระวังตัวอะไรแบบเนี้ยนะคะ สร้างพลังงานที่เข้มแข็งให้กับจิตใจของเราเอาไว้แล้วนะคะ บางทีมันเป็นบุญอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ที่ทำให้เรามีใครเตือนนะคะ หรือมีอะไรที่แบบว่าบอกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยถือว่าเป็นมีบุญนะ ถือว่ามันเป็นบุญอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราต้องสร้างบุญอัดบุญเพิ่มนะคะ อัดบุญเพิ่มทุกๆอย่างเลย นั่งสมาธินะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ แผ่เมตตาอุทิศบุญอย่างเงี้ยนะคะ กรวดน้ำนะคะ แบบเนี้ยนะคะ ทำเยอะๆเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครพอมีกำลังก็สนับสนุนเลยนะคะ จะสนับสนุนวัดที่มีการส่งเสริมการปฏิบัติอยู่ หรือว่าจะสนับสนุนนะคะ เหมือนกับไปช่วยชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาลำบากอะนะคะ เนี่ยมันเป็นบุญที่มหาศาลนะคะ มันเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ทำอัดบุญตรงเนี้ยไว้มากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีทรัพย์นะคะ ตรงเนี้ยต้องห้ามโกงศักยภาพตนเอง เสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ สอนนะคะ พี่มิ้นท์น่ะนะ ดลจิตดลใจนั่นแหละนะคะ ดลจิตดลใจอ่ะ เรื่องของอย่าโกงศักยภาพตนเองอะไรแบบเนี้ยนะคะ พอทำบุญนี่อิดออดนะคะ พอซื้อของช้อปปิ้งอย่างนี้ โอ้โห อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยท่านบอกว่าโกงศักยภาพตนเองแทนที่จะสละความสุขตรงนั้นนะคะ แล้วมาสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ในเวลาที่เราแบบ คือบางทีนะ บางคนน่ะนะคะ บางคนแบบว่ายิ่งไม่มีเงินอย่างเงี้ยนะคะ บางทีแก้เครียดในช้อปปิ้ง แต่พอบอกให้ทำบุญไม่ทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ เราต้องไปลองสังเกตจิตใจของเราดูมันจะเหมือนกับ ฉันจะไม่อะไรแล้ว ฉันจะ ให้แต่ความสุขตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะคะเราจะต้องดูว่าอะไรนะคะมันเป็นความสุขที่ถาวรกว่าและมันจะเป็นไปเพื่อให้ตัวเองมีความสุขที่ยั่งยืนกว่าอย่างเงี้ยก็คือบุญนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเจริญสติปัฏฐานไปด้วยนะคะถ้าเราเจริญตรงนี้ไปด้วยนะคะเราจะเห็นค่าของบุญค่อนข้างมากมันจะไม่เกี่ยงอะนะคะมันจะไม่ยากอะนะคะเวลาที่คนมาชวนเราทำบุญยกเว้นเราไม่มีแต่ไม่มีปุ๊บก็ไม่ได้โกรธอาจจะน้อยใจบ้างเนาะที่แบบเราไม่ได้มีทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ช่วยเขาได้ช่วยเป็นสะพานบุญอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นอะ ดูดวง เสริมดวงนะคะเจริญสติเจริญบุญเจริญกุศลนะคะ และเราจะนะคะฟันฝ่าหรือว่าเราจะผ่านนะคะในสิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิตไปได้ค่ะ